สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ สวยๆล้นๆนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้ที่ว่าสวยๆล้นๆนั้นล้อแม็กและยางนั่นเองค่ะทุกท่านมิตซูบิชิสตราด้านะคะทรงซิ่งรถยนต์ปี 99 นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีค่ะพวงมาลัยพาวเวอร์แท้นะคะ แอร์เย็นค่ะ พร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 ล้นๆนะคะ และยังมีท่อลั่นๆอีกด้วยนะคะทุกท่าน รถแต่งซิ่งแต่งสวยนะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ ถูกใจท่านใดนะคะ ไปดูรถกันได้ที่ยโสธรเลยค่ะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้ภาษีพรบปี 65 เอกสารพร้อมโอนนะคะ ในราคา 89,000 บาทค่ะทุกท่าน มิตซูบิชิสตราด้าเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่อง 2.5 ค่ะทุกท่าน สวยทรงซิ่งนะคะคันนี้ ถูกใจท่านใดนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ ภายในนะคะทุกท่านสภาพตามในรูปนะคะ ดูรูปเป็นการประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ ถ้าถูกใจโทรหาผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ